สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภูชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปาติกา จงมารับกุศลผลบุญ ให้ทวนตัวทุกตัวสัตว์เทิน ชราธัมโมหิ ติโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความไข้เจ็บเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความไข้เจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา เราไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว คงมีแก่เราความเป็นต่างๆ และความพลัดพรากจากสัตว์และสังขาร และความพลัดพรากจากของที่น่ารัก น่าชอบใจของเราทั้งหลาย กัมมัสสโกหิ เรามีกรรมเป็นกรรมของตัว กัมมัททายาโท เรามีกรรมเป็นผู้นำมามอบให้ กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และพวกพ้อง Kammapaṭisaraṇo เรามีกรรมเป็นเครื่องยุยง เป็นเครื่องระลึก Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā เราจะทำกรรมอันใดๆ ไว้ จะเป็นกรรมงาม กรรมดีที่เป็นกุศล หรือจะเป็นกรรมชั่ว กรรมลามกที่เป็นบาป Tassa dāyādo bhavissāmi เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva upanānacchedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
จบแล้วนะครับ ธรรมะเย็นประจำวันพุธที่ พุธที่เท่าไหร่เนาะ พุธที่ 23 นะครับ กรกฎาคม 2568 ครับ โมทนาสาธุกับทุกท่านครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ห้ามถูกลอตเตอรี่ ห้ามรวย ห้ามมีอะไรเกี่ยวกับโลภโกรธหลงนะครับ ปล่อยวางตามธรรมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้ร่ำรวยโชคดีมีชัยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ติดตามชมกว่า 0 ท่านด้วยนะครับ 00 ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ